นี่กูไม่ได้กดดันนะแต่เขา confirm มาแล้วว่าอีก55วันเลือกตั้ง
แหกตาดูหน่อยมีคนไหนของแกบ้างที่ทำได้อย่างมัน
ทำไมไอ้หมอนี่มันเนื้อหอมจังวะ
เป็นหมอในพื้นที่ที่คอยทำงานช่วยเหลือชาวบ้านมีแต่โครงการงัดกับนายทุน
เขารู้กันหมดนั่นแหละค่ะว่าพี่มาจีบไอ้หนวดลงสอสอ
ผมบ่ได้สร้างงานการเมืองแต่ผมสร้างนักการเมือง
พวกคุณวันๆทำหาอะไรมั่งอะผมเห็นเงาแต่แย่งอำนาจแย่งผลประโยชน์กัน
ที่จริงคุณก็น่าจะไปแย่งกับพวกเขาบ้างนะ
ผมไม่สน
หมอไม่สน แต่ชาวบ้านเขาสน ทั้งอำนาจทั้งผลประโยชน์มันก็เป็นของทุกคนนั่นแหละแต่เราแค่ยังไม่มีคนเป็นตัวแทนไปแย่งมาคืนพวกเขาเท่านั้นเอง
โอเคครับคุณบี ผมจะเชื่อใจคุณ
เห็นที่ผ่านมาหมอชอบดับเครื่องชนมาตลอดนี่ บุคลิกแบบนี้จะเป็นปัญหาจะทำให้คนมองว่าก้าวร้าวควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
ให้เกมนี้แม่งมีตัวบั๊กอย่างพวกเราบ้างก็ดี ลุยแม่งให้เละเลย
มึงไปอยู่กับคุณวีกูสิหาไปอย่างมึงได้ล่ะแต่ว่ามึงเตรียมใจเอาไว้เลยว่ามึงจะเจอเรื่องเหี้ยๆอีกหลายเลยล่ะ
เป็นสมที่สุดแล้วน้อยๆเฮากับเป้าหมายเดียวกันแม่นว่าสิคนละแนวมาตาม
หน้าที่ของคุณคือเป็นที่รักของประชาชนต่อไปส่วนพวกเรื่องดีวะปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเอง
นี่มันงานการเมืองวะทำเป็นซีรีส์วายไปได้
เชื่อฉัน มันจะไปด้วยกันได้
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น